ลงนะ
ไปจักบุงละนี่ อืมแห้งขาดคนหน่อยพันแห้งเขา คนหน่อยพันแห้งเขาเหยียบ บุงโตะอันนั้นเด้แถวเท่าหลายๆหั่นนะซาแต่เก่าทางฝั่ง <laughs> เพิ่นกำลังสิสอนสอนปลาหน่อยดอกในบุง ไม่ใหญ่ยางน้ำหนาแบบบ่ บ่ทาร้านเลยบ่มามาคนหน่อยมา ข่อยก็สิเมื่อคือกันแล้วนี่ข่อยแบกอีกอันหนึ่งก็เมื่อ ก็สิเมื่อเด้งัวยังอยู่ทงพู้น มากับไอ้อันนี้ให้เสียงเพิ่นยังนอนอยู่ ย่างย่างเพิ่นสงสัยท่าพ่อน้องแพมมาแต่อุบลพุ่นแล้ว ผู้เอาผู้เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่อุบลพุ่นเด้ เพิ่นเออเพิ่นก็ต้องท่าคนหลายๆจังมาบ่เว้าดอกข่อย ข่อยควรแล้วจังสิกวดมันไอ้อันนั้นสับปะหลัง เออ <laughs> มันขี้ต้มหลายกระเดือ หญ้าหญ้าลูกหญ้า หญ้าเหล้า
ขึ้นก่อนบอสคืนนี้ได้จะพาเข้าไปน้องพ่อเผลอได้
เออ
จะแล่เลือด ขึ้นเบื้องก่อนได้บอกกัน ล่าได้
อืม <laughs> บ่ล้างเลยบ่ ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งมีบ่บุงนี่
นี่เพราะว่า
หืม มันคือมิดจิลี <laughs> เออล้างน้ำก่อน มีบ่ คนสิลงแน่ละล่ะสัน
ลงเด้อเขาสอน สอนแล้วเขาจึงขึ้นกัน
เออ
ปะ ตอนลงไปถึงเนาะ ก็เป็นผู้อีกอย่างหนึ่งบ่ได้ที่ข้าว
เกือบหลุด
บ่ได้ที่ถึง แม่งระดับ เฮ็ดเมื่อยกด
แม่งอีหยังแน่ละฮัน
แม่เขาซ่า
อู้แม่งข้าวสารเนาะแต่แม่นว่าอันนี้เนาะ เบิ่งปลามีไงแล้วได้ แต่ว่าแม่งข้าวสารหลาย
อืม
แต่คือแต่กี้กินดิบแล้วเนาะแม่ใหญ่
โอ้ยบ่ว่าลูก
อืมบัดเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าพยาธิพะเยิด
โอ้ยบ่หานเลย
อืม แต่กี้
มากระตา
อ่ะอ่ะ
โอ้เอาแบบนั้นเลยบ่ลูกพี่
แม่ แม่เอามันจังบ่เสียเวลา
ว้าย ลูกหวกนี่
ใส่
บ่มีนะ นี่นี่อีหยังสันนี่
เออขี่กันขากได้อค่ะ
นี่ลูกหัวตัวเดียวหั่นล่ะ
โอ้ยกินไปปัสสาวะซะล่ะ
อืมก็สิเมาผล
อ่า
ไป ฝาก ไป
บวบของไปกินหัวมันคือเป็นจังซี่เว้ย เห็นมันหน่วยงามนึกว่ามันสิคือหมักบัวบานเฮาเนาะ มาล่ะมามาลูกมา เอาผู้ทายเฮายางทั้งโขก <laughs> เฮายางเฮายางทั้งโขกว่าไปให้งวดได้นอนหยาเนาะ
ห้อยบ่มีบ่บ่ง
กำลังหลาก หลากแยง เลยโพด มาลูกมา เพิ่นก็สิสาดน้ำไปทางขางน้ำไหลปลา
โอ้ย ตอนไหนจะไปเรียนวะ
อื้อหือ
ตอนไหนจะไปส่งฉันเรียน
เขาลงแล้ว
อีแม่ ถ้าถ้าจะเมื่อจะไปส่งเรียนนะ
สิไปส่งเรียนบ่
ฮะ ที่หำ
เขาว่าเขาลง ลงแล้ว
โอ้ตัวนี้สิไข่กลัวบ่จักเขียนมันอันนี้กว่ากัน มันเลิกเนาะ มันขี้ต้มหลาย อันทางย่างขวมมาหน้าปลาค่ะ ยามหามไอ้แบกมันไปค่ะมีตั้งแต่ปลาแหลน มือก้อนพัดแห้งหลายมือมันหนามคืนค่ะ เออ มาไม่ใหญ่มา
ร้อนเขียวมาก้อนเหรอ
โอ้ เขี่ยวมาก่อน อืมคือการ
กินของเขาหน่อยจะอยู่หันละ ขึ้นเลยบ่ขึ้นเลยได้ทำเมื่อยแล้วได้ปู
ไปลูกไป
หลัง
<laughs> ไปมาถามาถากำลัง ดีได้ละ
หลังคลองคุณลูก อุ้ย เก็บกระโดด นี่เก็บอยู่นี้เอาแยงนี่
เดี๋ยวเอากระตามาให้ก่อน เขี่ยวมาก่อนเด้อว่าสัน ไม่ใหญ่แล้วเขี่ยวหมาก เก็บโหลดเราแบบสู้เรากูสิเขี่ยวหมากแล้ว <laughs> กระตาแล้วมีแต่ปลา โอ้ตัวนี้ยังมีปลาเนี่ย
ตัวสิเห็ดจังได้ เขากระโดดแล้ว
เก็บแบบบ่อยากได้หอมเอาโดด กันนี้ละจ้าวิถีชีวิตคนหิมโค้ง ก็หากินหาอยู่แบบง่ายๆ อ่าจากคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละจ้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe น้ำเนยด้วยค่ะเด้อ ไปก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ